โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Spirit Master หรือว่าเกม soullandreloaded นะครับผมก็เกมนี้เนี่ยจะเปิดให้เราได้เล่นในไทยนะครับผมในวันที่ สาม เมษายนนี้นะครับ วันนี้เราจะพามาดูตัวละครเนาะก็ตัวละครเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวละครภาค สอง ด้วยแล้วก็ตัวละครอื่นๆอีกนะครับในเมะของถังซานนะครับผมก็จะมีพวกเทพต่างๆนะครับ มันจะทยอยเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเร่ง patch หรือเปล่าสำหรับในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะอันนี้ต้องดูอีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับโอ้โหคือต้องยอมรับเลยว่าผมเข้าไม่ถูกนะครับ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของเวอร์ชันใหม่นะครับเวอร์ชันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะอะแต่จะมาลองลงด่านให้ดูครับ การลงด่านนะครับ ถ้าเราพลังมากกว่าด่านเนี่ยเขาจะมีให้เรากด skip ข้ามไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ข้ามเนี่ยเราก็สามารถมาจัดทีมลงไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะจัดออกไปก่อนนะปึ๊บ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 เราสามารถจัดทีมลงไปได้นะครับ แล้วก็จัดทีมเหมือนกับเป็นทีมสำรองทางทีมเสริมของเราได้นะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่ามันต้องจัดตรงไหนนะครับ น่าจะมาจัดตรงนี้แล้วนะอ่ะน่าจะต้องกดตรงนี้เนาะไม่ใช่นะครับอ่ะตรงนี้นะครับเราสามารถกดจัดรวดเดียวไปได้เลยนะครับ มันก็ปรับเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับตัวเกมเนาะภาพก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะ รอเลยครับผมใกล้จะเปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูสัตว์วิญญาณรวมถึงอาวุธลับด้วยนะครับ อาวุธลับเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจว่าอันไหนมันดีมากนะครับ แต่ว่าสัตว์วิญญาณเนี่ยผมก็พอรู้อยู่เนาะว่าเขาใช้กันตัวไหนบ้างนะครับอ่ะนี่ครับก็เป็นเกมที่แบบว่าเล่นสนุกเล่นเพลินนะครับ แนะนำเลยนะสำหรับเกมนี้นะ รอเลยครับผมวันที่สามเราก็จะได้เล่นแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของถังซาน อาร์ พี จี นะครับ ก็จะเปิดในวันที่สองเมษาแต่ว่าอันนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าผมจะเข้าเล่นได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นของทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนาะข้อดีของเกมนี้ก็คือเขามีระบบที่เรียกได้ว่าพลังงานถึงนะครับ ไม่ใช่พลังงานถึง พลังถึงเนี่ยเราก็จะผ่านด่านได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ เป็นการ skip ข้ามด่านเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ตัวละครระดับ A หรือว่า A บวกเนี่ยที่ทำดาวเยอะๆเนี่ย มันก็จะช่วยเสริมให้กับทีมของเรานะครับ พลังยิ่งเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งผ่านด่านได้ไวขึ้นนะครับ นี่เลยตรงนี้นะ อ่ะก็กวาดล้างไปเรื่อยๆได้นะครับ นี่ กวาดได้ทุกด่านนะ แล้วมันก็ได้รับของรางวัลด้วย เวลาเราผ่านด่านนะครับ ก็ได้รับเพชร ได้รับใบสุ่มเนาะ รวมถึงมันจะมีขึ้นมาตรงนี้ครับ เวลาผ่านด่านไปเนี่ย ถ้ามันมีของแจกมันก็จะแจกพวกใบสุ่มพวกตัวละครนะครับ ต่อมาครับผมเราจะมาดูอาวุธลับกันดีกว่านะครับ อาวุธลับเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่ให้กับตัวละครสายไหนนะครับ ถ้าเป็นอาวุธลับระดับ เอส เอส นะครับ มันก็จะสามารถใส่อาวุธลับ S เพิ่มได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ แนะนำว่าให้เราเนี่ยใช้อาวุธลับระดับ เอส เอส ขึ้นไปเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยเสริมให้กับทีมเราได้ดีกว่านะครับ อ่า มีแบบเยอะแยะมากมายนะ มีอาวุธพวกอาวุธพวกเนี้ยที่มาเป็นของภาคสองนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าภาคสองผมก็เพิ่งมาเริ่มดูนะครับ เพราะว่าตอนแรกอะผมก็ ไม่ค่อยได้ดูหรอกภาคสองนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนแรกมันยังไม่มีภาคไทยเนาะผมรอดูภาคไทยนะสำหรับภาคสองเนาะโอเค มาดูในส่วนของสัตว์วิญญาณนะครับ สัตว์วิญญาณหลักๆเลยก็จะเป็น ตัวที่แบบว่าเราไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะอ่ะ ก็ เอส พี ก็จะมีตัวพวกเนี้ยนะครับ นี่ แล้วก็มีพี่หนอนไหมครับผมตัวนี้จำได้เลยพี่หนอนไหมน้ำแข็ง แล้วก็จะมีตัว แมงป่องนะครับ แมงป่องหยกมรกตนะครับนี่แมงป่องน้ำแข็งอ่ะ อ่ะก็จะมีเหมือนกันนะ ตัวที่เขานิยมใช้กันนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยผมก็เห็นเขาใช้ตัวนี้นะ ราชสีห์ทองคำสามตานะครับ แล้วก็เป็นมังกรทองนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะ แล้วก็ พี่หนอนไหมไม่รู้ว่ามีคนใช้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ตัว เอส พี หรือว่า เอส เอส เนี่ย แน่นอนครับผมเขาก็นิยมใช้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ เรียกได้ว่าใช้งานได้ทุกตัวเนาะอ่ะประมาณนั้นนะครับ อ่ะส่วนตัวนี้ก็ใช้ได้เห็นเขาใช้เยอะมังกรทองแล้วก็ ตัวสามตานะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของอาวุธเทพนะครับ อาวุธเทพเนี่ยแล้วแต่เลยนะว่าเราต้องอ่าน skill ดูอีกทีแล้วกันนะครับ เห็นเขาใช้เซตส่วนมากเขาก็ใช้เป็นเซตมังกรกันนะ อืมเซตเทพมังกรนะ ส่วนในพวก เอส พี เนี่ยผม ผมเล่นไม่ทันนะครับ มันเพิ่งมาใหม่เนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ อ่ะก็ประมาณนี้ มีดาบแห่งลมหายใจของ ฮั่วอี้ห่าวด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็แบบว่าเรียกได้ว่ามีทั้งภาคหนึ่งภาคสองรวมกันเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะ ถ้าใครไม่มีเวลาว่างก็มากวาดล้างตรงนี้ได้ เราสามารถกดกวาดล้างรายวันได้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะเวลาเราผ่านด่านผ่านอะไรแล้วเนี่ยเราก็มาเคลียร์ตรงนี้ได้นะครับ ระบบสุ่มกาชาเกมนี้เป็นมิตรกับสายฟรีไหม ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ก็เป็นมิตรมากนะครับ แล้วก็สามารถมาเลือกตัวได้นะ ตัวที่ผมแนะนำในช่วงต้นเกมก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อหมาหงจิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของถังซานอาวุธลับอ่ะสองตัวนี้เลยนะครับ ที่เราควรที่จะรีหาเนาะส่วน เอส เอส บวกเนี่ยผมแนะนำตัวแรกเลยนะ ตัวแรกเลยก็จะเป็น เอาค่า damage นะถังซานเทพสมุทรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น support ก็เป็นหลงหลงนะสองตัวนี้เลยนะที่เราต้องการที่เราจะหานะครับผมเนาะโอเค เดี๋ยวเอาไว้เกมเปิดเนี่ย เราจะมาทำไกด์ให้อีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไว้ใกล้เกมเปิดเนี่ย ถ้าใครอยากรู้ไกด์ตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะทำให้นะครับว่า หนึ่งวันเนี่ยควรที่จะทำอะไรบ้างเนาะโอเคนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็เรื่องของการรี ไอ ดี น่าจะรีไม่ยากนะครับ ถามว่าเราต้องรี ไอ ดี ไหม ถ้าเขาอัพเป็น patch ในส่วนของตัวที่มันเป็นตัวระดับ เอส เอส หรือว่า เอส เอส บวกแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะรีหาให้ได้ถังซานนะครับ หรือว่าถังซานที่สมุทรไม่ก็หลงหลงเนาะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมนะ ประมาณนี้แล้วกันไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ